สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้อยู่กับผมนัทปุ๊บปับทัวร์ครับและแน่นอนว่าเราอยู่กับรถที่ทุกๆคนใฝ่ฝันและก็รอคอยฮะนั่นก็คือ ADV สามร้อยห้าสิบนั่นเองฮะมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึง จะบอกว่ายังไงดีอ่ะจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวสามห้าศูนย์ก็มีคนทำเยอะแล้วผมรีบทำอันนี้ดีกว่า วัดเทียบกันปอนต่อปอนเลยว่าระหว่าง ADV สามร้อยห้าสิบ กับ Forza สามร้อยห้าสิบ อันไหนแจ๋วกว่ากัน ไป มาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะระหว่าง Forza สามร้อยห้าสิบ กับ ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือระบบขับเคลื่อนแล้วก็เครื่องยนต์ซึ่งมันเป็นระบบ อี เอส พี Plus นะ มีหนึ่งสูบสี่วาล์วแต่เอาเป็นว่าเครื่องยนต์กับระหว่าง ADV สามร้อยห้าสิบ กับ Forza เนี่ยเหมือนกันเดะออกแบบมาเรียกว่าใช้ pattern เดียวกันเลยของเครื่องยนต์ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันผมจะเริ่มกับจุดแรกก่อนนะมา มาดูใกล้ๆนี่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วเหล่าสาวก Forza อาจจะแบบโอ้ยอยากได้ยังโว้ย <laughs> นี่สิ่งที่แตกต่างสิ่งแรกเลยคือเป็น telescopic แบบ upside down upside down ครับ แสนแปดแสนเก้า upside down ครับ Forza มีปะครับไม่มี คือผมไปขี่มาแล้ว upside down นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แรงโม้นะ ของจริงนะ มันมีหลายสนามทดสอบที่ใช้เมื่อกี้ใช้ได้จริงเลย ด้วยความที่มันเป็น upside down เพราะฉะนั้นเรื่องแรงสั่นสะเทือนที่มันมาถึงแขนเนี่ย แทบจะไม่รู้สึก เราใช้คำว่าแทบจะไม่รู้สึกเลยนะมาส่วนต่อไป เอ้ยโอ้ต่อเลยต่อเลย ยังยังอยู่ที่ฝั่งด้านหน้านะสิ่งที่แตกต่างจาก Forza อีกหนึ่งอย่างนี่ฮะเขาอยากให้เห็นใกล้ๆจริงๆเลยผมก็ไม่รู้จะถ่ายให้เห็นยังไงอ่ะอันนี้นะสิ่งที่แตกต่างจาก Forza อีกอย่างนะอันนี้มันเป็นแผงคอแบบสองชั้น เรียกได้ว่ามันเป็นรถออโต้เว้ยรถออโต้รุ่นแรกของ Honda และรุ่นเดียวของ Honda ที่มีเทคโนโลยีเนี้ยมันจะอยู่กับพวก ซี อาร์ เอฟ อะพวกรถวิบากที่มันจ้ำหนักๆเนี่ยอันเนี้ย เขาให้มาด้วย Forza ไม่มีอะดิอิจฉาดี <laughs> ต่อมาฮะ สิ่งที่แตกต่างจาก Forza นั่นก็คือ ชิวหน้าครับ ชิวหน้านี้ต้องยอมเขาเรามัน วัยรุ่นชิวดึงมืออยู่แล้ว <laughs> นี่ปรับได้รู้สึกว่าจะปรับได้สี่ระดับสามสี่แบบนี้อาจจะไม่ได้มี Forza แบบเป็นชิวงืดงืดงืดอะไม่มีไม่มีอันนี้ โอ จี กว่า โอ จี กว่าวัยรุ่นชิวมือดึงเมื่อกี้ตอนขับขี่ลองปรับดู ช่วย ช่วยพอสมควรเลยแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ช่วยเท่า Forza ถัดมาฮะนี่เลย กัดแฮนด์หยอกหยอก สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือ ท่านั่ง ท่านั่งของ ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ย จะลักษณะเหมือนกับ นั่งเก้าอี้ เห็นไหมเหมือนนั่งเก้าอี้ไหมมันจะสบายกว่า Forza ที่ ขับทางไกลอะนะ เวลาขับทางไกลเนี่ยคันนี้จะดีกว่า เพราะสรีระมันถูกออกแบบมาอย่างเงี้ยนะ หลังตรงเลย เหมือนขี่ม้าครับ เหมือนขี่ม้า ส่วนถัดมาฮะ โช้คหลัง โช้คหลังเป็น Showa ซึ่งใน ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็ให้ Showa มาอยู่แล้ว ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เราขับกันอยู่เนี่ย มันก็ให้โช้คหลัง Showa มาแล้ว ตัวนี้มีระยะยุบที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร ลุยไปเลย อยากลุยลุยไป ลุยได้ สบายเลยคันนี้ แล้วก็ระบบก็จะมี traction control เหมือนของ Forza traction control จะอยู่ตรงนี้ มันจะเหมือนของ Forza แต่ที่แตกต่างกันก็คือมันสามารถปรับได้สองระดับ คือเราเปิดครึ่งหนึ่งก็ได้ ซึ่งความแตกต่างของการเปิดครึ่งหนึ่งกับกับกับเปิด traction เต็มๆเนี่ย มันเห็นผล เรื่องของ ความเร็วของรถ เวลาเรา ใช้ traction control ที่แบบเป็นเต็มๆอะนะ แบบเปิดสองก้อนของเขาเนี่ย ความรู้สึกเวลาออกตัวมันแบบ มันจะกึ้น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 พยายามดันให้รถมันตรง แต่ว่าเสียความเร็วไป แต่ถ้าเราเปิด traction control แบบครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะยอมปล่อยให้ล้อหลังเนี่ยทำงานมากกว่าล้อหน้า มันจะมีปัดๆนิดนึงนะ เวลาขับเนี่ย เวลา traction เปิดครึ่งหนึ่งเนี่ย มันปัดเห็น แต่ว่ามันได้ความเร็ว ได้ความเร็วที่มากกว่า ขับสนุกกว่ามันกว่า อย่างสุดท้ายที่เราจะพูดถึง ADV สามร้อยห้าสิบ ในวันนี้นะ พูดถึง feeling การขับขี่ดีกว่า อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเรื่องสรีระเรื่องความสวยงามของพวกนี้มัน มันมองผ่านรูปได้ แต่ว่าการขับขี่เนี่ยมันต้องมาลองขับเอง การขับขี่เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น สาม part แล้วกัน อัตราเร่งช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรก อัตราเร่งปูดปาร์ตปูดปาร์ตจัดจัด เหมือน Forza เหมือนที่ผมบอกว่ามันระบบเดียวกันกับ Forza อี เอส พี Part สี่ วาล์ว ซึ่ง แรงสุดในตลาดแล้วนะ ในคลาสสามร้อยเนี่ย แรงสุดแล้ว เป็นรถที่ออกจากโรงงานมาแล้วจมไมล์ จมไมล์แบบจมไมล์เห็นเห็น ฝันร้าย ในคลาสสามร้อยด้วยกันเนี่ยสามร้อยห้าสิบคันนี้ฝันร้าย ถัดไปก็เป็นเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างนี่เมื่อกี้ผมลืมบอกนะว่า upside down หน้าเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็น Showa เหมือนกัน โช้คหลังที่เป็น sub tank ก็เป็น Showa เหมือนกัน มึง หน้าเป็น upside down หลังเป็น sub tank โอ้ยเฮีย นิ่งเหลือๆ นิ่มจัดๆ นิ่มเหมือนมึงขับอยู่บนที่นอน อยาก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 มันนิ่มจริง นิ่มแบบนิ่มจัดๆเลย มันเป็นสนามดิน มันจะมีเนินคล้ายๆกับสนามแข่งเอนดูโร เอาคันนี้ไปโดดมา นี้ นิ่ม สุดๆ นึกว่าขับ Enduro อยู่ มันก็ไม่ขนาดนั้น คือมัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ ถึงขั้นขนาดเหมือนขับ ซี อาร์ เอฟ นะ แต่ว่า ทำงานได้ดี ดีจัดๆเลยล่ะ เป็นรถ เป็นรถออโต้สายลุยที่แบบดีเหี้ยๆ ผมพูดแบบนี้เลย ต่อมาเป็นเรื่องของเบรก เบรก เบรกทำงานได้ดีมาก หนึบมาก เอ บี เอส ดีมาก ในสนามทดสอบเนี่ยเขามีให้ออกตัวเว้ย ออกตัวบน บนพื้นกระเบื้อง แล้วก็ให้กูกดมาหนักๆเลย แล้วก็ให้กูกำเบรกแน่นๆเลย บนพื้นกระเบื้อง เอ บี เอส เอาอยู่ และมี traction control เข้ามาช่วย ไม่ล้มครับ เอาอยู่เลย ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส เอ่ย traction control เอ่ย รวมถึงช่วงล่าง การที่ช่วงล่างดีเนี่ย มันทำให้การเบรกเนี่ย ใช้ระยะน้อยลง เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วพอมี traction control มาด้วยเนี่ย มันทำให้ เอ บี เอส ที่ทำงานแล้วอาจจะปัดเหลืออะไรนิดหน่อยเนี่ย นิ่ง นิ่งสนิท เรียกว่าแบบ หลับอะหลับแล้วกำเบรกเนี่ย ไม่ตื่น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น เอาเป็นว่าหนึบ แล้วก็ทำงานใช้ได้เลย เรื่องของการเข้าโค้ง นี่ แฮนด์เนี่ยมันเป็น flat bar เพราะฉะนั้นความมั่นคงของการควบคุมรถเนี่ย มัน the best อยู่แล้ว มันดี ช่วงระยะจับอะไรมันดี สิ่งหนึ่งที่ รถคันนี้ให้มาแล้วประทับใจ เหมือนขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนขับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ คืออะไรรู้ไหม องศาเลี้ยวคุณผู้ชม สุดแล้วสุดอีก ตีวงแคบมากเวลาเลี้ยว เดี๋ยวผมเอาวิดีโอให้ดู มันมีวิดีโอผมอยู่ เมื่อกี้ผม ตอนตีโค้งอ่ะ หูเนี่ยแถไปกับพื้นเงี้ย แกัดแกัดแกัด เอาอยู่ คิดดู <laughs> เราเล่นเราเล่น คือโค้งอ่ะเทไปเลย เทได้สบาย ถ้า ถ้าสมมติว่าเทโค้งเป็นนะ รถคันนี้เอาอยู่ ยางเดิมอ่ะ ยางเดิมเนี่ยเขาเป็นยาง on off มา หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นยาง hard อ่ะ เนี่ย ยาง hard นะคุณผู้ชม แต่เทโค้งเอาเรื่องอยู่ มา และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อแตกต่างระหว่าง Forza สามร้อยห้าสิบ และ ADV สามร้อยห้าสิบ ก็จะต่างกันอยู่ตรงที่เรื่องของระบบ traction control ที่ว่ามันสามารถปรับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับได้ รถสูงกว่าลุยได้มากกว่า เครื่องยนต์เท่ากัน อ่า ชิวไม่มีไฟฟ้าเหมือน Forza เพราะว่าเรามันเป็นวัยรุ่นชิวดึงมือนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็หน้าเป็น upside down Forza ไม่มี ตอนนี้คนขับ Forza ก็น่าจะอยากขาย Forza กันอยู่แหละผมว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ